โอเคนะฮะผมก็เล่นมาถึงตรงนี้นะฮะมันให้มาตรงนี้นี่เอง โอเคครับสวัสดีด้วยนะฮะ ครับตู้ก่อน โอ้โห อย่างอึดเลย เฮ้ย อ๋อมันกันไฟ ก็สวัสดีด้วยนะฮะก็กลับมาที่เดิมฮะหลังจากที่เราตายไปแล้วเมื่อกี้ฮะมาแก้แค้นคือ เราจะข้ามไปไงวะ แป๊บนึงนะฮะ โอเคน่าจะไปได้โอเคไป เฮ้ย โอเคครับไป แป๊บนึงนะฮะเปลี่ยนปืนกัน มันบอกว่า โอเคครับ เนี่ยสู้ไงอ่ะ อ๋อ มันโนแมนไพโลอ่ะ โอ้ย ร้อน ตายตายแน่เลย โอเคครับ มาดิมาดิ โอ้ย เจ็บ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  อะไรเนี่ย เฮ้ย ขึ้นมา ต้องรอดโอเคฮะรอด หัวมันอะ โอเคครับ อุ้ยเกือบ รอดได้ไงวะ โอเคฮะเก็บกัน โอ้ยยุ่งยาก โอเคฮะเก็บเลือด ชุบโอเค ไปต่อ โอ้ยยุ่งยาก ผมตายตรงนี้หลายรอบแล้วฮะ อะไรที่ยากมาก อุ้ย อะไรเนี่ย ต้องเก็บมากันสไนด์ใหม่ฮะ อะไร ต้องเลเวล8อีกเลเวล7โอ้ โอเคฮะผมขออัปเกรดก่อน skill point เต็มละ ขอเป็นอะไรดี Free armor เลยอะกระสุนจะได้เยอะๆเอาทำไมอัพไม่ได้ skill point ไม่มีอีกเอา เป็นกรรมบ้า โอเคฮะได้ปืนมาใหม่2ปืนใช่ไหม ปืนหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ โอเค ปืนไหนวะต้องเวล8มาเลยโอ้ โอเคเก็บ โอเคฮะต่อ <coughs> สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นโอ้ยตรงไหนอีกเนี่ย ลอยมันอ้าวสไนป์อ้าวยังอยู่ โอเคครับ ปาขวานมา โดนด้วยเหรอ แม่นไปไหนวะ โอ้โห บ้าวะ ครับลง มีอะไรเก็บเอ่ย หาเลือดฮะ เตรียมพร้อมตลอดเวลา โอเคครับขึ้นมา โดดครับ ยึบ ยึบ อุ้ย ขึ้นมาอีกแล้ว ดับก่อนฮะดับไป ดับไปฮะผมไม่ชอบปืนพก เก็บมา โอเคปืนใหม่ มา นี่โอเค แล้วมีปืนไหนอีก ต้องเรียกว่า8นะ ปืนนี้เพิ่งได้โอเคครับ เนี่ย ไป โอเคครับวิ่งไป โอเคฮะไปต่อ ให้เรามาทำอะไรเอ่ยไฟล์ ให้หา อะไรวะ อุ้ยหาเรื่องผิดตัวละ อย่าเข้ามาใกล้ โอเคครับมาละ สู้ชีวิตรอดไปก่อนนะ
He was one of the first Crimson Lancemen I recruited to the Raiders.
อุ้ย
Get that power core back, and while you're at it, kill some bandits for Rhys.
ยังไงอะยังไงอะ ยังไงวะ ฮะ
Looks like you've got an area waypoint.
ยังไงฮะ
Sometimes your echo device can't find the precise location of what you're looking for.
เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา
Search the area marked by the big-ass green circle on your minimap.
โอเคครับ
Your objective is somewhere in that area.
เก็บไป โอเค ตอนนี้ไม่เอา โอเคไป โอเคไป สู่ความเบื้องว่างต่อยอุ้ยทิ่มได้ด้วยชุกชุก ปืนเนี่ย นี่ไงอันนี้ก็ต่อย เยสทิ่มได้ช็อก นี่ mission หลักไว้เนี่ย เอาไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่มาทำนี้ก่อนอ๋อคือ story หมดเหมือนกันโอเค เข้าใจผิดฮะท่าที โอเคครับ เยสได้พีเพิ่ม รีเวล8ดีว่าจะได้ปืน ต้องแอบฆ่าไหมวะ ขี้เกียจพูมาก เกลียดไอ้เนี่ยฮะ เดี๋ยว เฮ้ยออกมาเยอะดีวะ อุ้ย หลายตัวเกินแล้ว ตายเลยฮะ ทีละตัวครับ สู้ได้แน่นอน แอบโผล่ไปยิง เฮ้ยอย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉันโอเค ขอเตือนเนี่ยเข้ามาใกล้ ไป มันโหด แค่ ครับ อะไรแกอะไรแก โอ้ยไม่น่าโว้ยโอ้ยผิดเข้าบ้านแอบก่อน เลือด อ๋อเกาะ ถึงมา เฮ้ยไม่เอา โอ้โหระเบิด ผิดแล้วผิดแล้วผิดแล้ว ไป ออกมา มาดิ เจ๋งเหรอ เจ๋งมากเหรอ เจ๋งมากเหรอ อุ้ยอุ้ยจะหมดแล้วยิงเร็วฆ่ากัน เจ๋งมากเหรอเจ๋งมากเหรอเออ เอาไป ยิงเก่ง อุ้ยอุ้ยเกาะหมด ใครยิงวะ อยู่นิ่งๆไฟ โอเค เลือดเจ็บแล้ว สู้มันอีกแล้ว ไปไหนวะ โอ้นี่มานี่ โอเค ใช้นี่แทงได้นะแรงกว่าเดิม ก็แทงชั่วชั่ว โอเคให้มาทำอะไร Get power ให้ไม่เก็บอะไรสักอย่างฮะหากัน น่าจะอยู่ข้างบน มาดูกัน เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรมึงเนี่ย โนแมนโอ้ย โอเคฮะ ตัวหลังยังไม่สนฮะส่งอันนี้กันโอเคครับ ตายซะไอ้หนู ยังไงใครเจ๋ง ใครยิงกูข้างหลังเมื่อกี้ ไป เนี่ยเร็วเร็วเร็ว ขึ้นใหม่ โอเคครับเคลียร์นี่ก่อน โอ้ย จะทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย ตบกูไม่ได้หรอกแต่ โอ้ย ยังไงดีโดนล้อม โอ้โห อุ้ยตายเฮ้ยโหอะไรวะ อย่าใส่ศูนย์ดิ เร็วลุกโอ เคฮะ โอเคครับ ยังไงยังไง ยังไงยังไงโอเคฮะ
The Resistance lost a good man today, but I'm sure Rhys would have been happy to know how quickly you wiped out those bloodshots.
ตายซะ สารเลว ไหนมึงยังไง คนเดียวแล้วเจ๋งเหรอ ไม่เอาโอ้โห อะไรมึงเนี่ย โอ้ยเลวเอ้ย โอ้ยตายอีกแล้ว โอ้ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ